สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม ROV Return ครับผม วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำไขข้อข้องใจ เรื่องระบบธาตุอาวุธ craft curve อะไรตรงนี้นะครับผมอ่ะไปรับชมคลิปกันเลยครับ Pay to Win Top Up เติมเกมออนไลน์คุ้มค่า เติมเงินด่วนทันใจ ด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจใน 1 นาที พร้อมบริการคุณตลอด 24 ชั่วโมง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Dragonica Saga Ragnarok Online Landverse Ragnarok Rebirth Harry Potter Ragnarok Origin Ragnarok X Genshin Impact เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการใส่โค้ด GAND ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ผมขอเสนอ UgPhone UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องนึงสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดคอมปิดมือถือปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้เป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบ 3 เท่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ตรงนี้นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยระบบนี้มันไม่มีบอกเนาะเพราะว่าตอน craft ของเนี่ยนะครับเราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเฮ้ยเอาธาตุอะไรนะครับ หรือว่าของป้องกันเนี่ยเราจะเอาธาตุอะไรนะครับ ซึ่งมันไม่ได้เหมือนแร็กทั่วไปที่แบบว่าอ่ะใส่เสื้อไฟเรากลายเป็นธาตุไฟ โดนไฟเบาโดนน้ำแรงอะไรอย่างนี้นะครับ มันไม่ใช่แบบนั้นนะ มันเป็นแบบนี้ครับ อย่างสมมติเราเลือกไฟนะครับ เรามาดูที่ชุด ชุดมันบอกว่าพลังต้านทานธาตุ2มันไม่ได้ต้านทานทุกธาตุนะครับ มันจะต้านทานธาตุที่เราเลือก ถ้าเราเลือกเป็น neutral มันก็ต้านทาน neutral ถ้าเราเลือกเป็นธาตุดิน มันก็ต้านทานธาตุดิน เดี๋ยวมาดูอย่างชุด 60 นะครับ ตรงนี้ชุดนี่ชุด 70 นะ ชุด 70 ก็ต้านทานธาตุแค่ 3 นะ เนี่ยของผม 50 ก็ต้านทานธาตุแค่ 3 ก็คือมันไม่ได้ต้านทานธาตุเยอะนะ แต่ถ้าให้ผมเลือกเนี่ย ถ้าเป็นเสื้อผ้าเนี่ยนะครับอันนี้ผมก็มีใส่ลมนะ ตอนแรกยังไม่เข้าใจว่าเป็นยังไง แต่ตอนเนี้ยเข้าใจแล้ว ก็ลองใส่ลองถอดดูนะครับ อย่างผมตอนเนี้ยผมมีลม2ชิ้นเนาะ ในส่วนของหมวกกับ กางเกงนะครับ เราก็มาดูที่ stat ผม มันก็จะเป็น ต้านทานลมเห็นไหม 6% นะครับ ก็คือ ชิ้นหนึ่งก็ได้3นะ มันก็เยอะอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นแบบมันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่ นะครับ ในส่วนของเสื้อผ้าก็ถ้าเกิดเรา ใส่แบบ ต้านทาน neutral ให้หมดอะนะครับ มันก็จะได้ ทั้งหมด 1 2 3 4 5 ก็ 15% นะครับแล้วก็ในส่วนของการเลือกนะครับ มันไม่ได้เลือกได้ทุกชิ้นเนาะมันก็ จะมี ทั้งหมดน่าจะ 5 ชิ้นนะครับ ที่เลือกธาตุได้ก็คือเสื้อกางเกงหมวกนะครับ แล้วก็อาวุธ ผ้าคลุมนะครับ 5 ชิ้นเนาะ ส่วนของป้องกันเนี่ยมันก็จะได้ต้านทานทั้งหมด 12% นะครับเดี๋ยวผมมีลม 2 neutral 1นะครับ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ 1 ชิ้นนะครับเดี๋ยวลองมาดู stat ต้านทานผมเห็นไหม ผมก็มี neutral เนี่ยอยู่ 6% นะครับ ทั้งที่มันมีชิ้นเดียวเพราะว่า ผมกดยา buff อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีต้านทานอยู่ 3% นะครับ ก็คือผม craft ยามาไว้แล้วผมก็กินไปเห็นไหม450 นาที ยามันเยอะนะครับ craft มาเล่นๆมันก็ช่วยให้เราอึดได้นะโดนตีธรรมดาเบาลงตั้ง 3% ใช่ไหม ก็ช่วยๆกันไปนะครับ ยามันมีโคตรเยอะนะก็ แต่ของผมมียา1ชิ้นใช่ไหมแล้วก็ใส่ตรงนี้1ชิ้นก็จะเป็น 6% ต้านไฟ 3% เนี่ยก็คือกินยาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ลม 6% เนี่ยก็คือในส่วนของหมวกกับกางเกงเนาะแล้วก็ holy นี่คือผ้าคลุมนะครับ อย่างไปดูแบบพวกแหวนพวกสร้อยอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราฟิลเตอร์เป็นแหวนเห็นไหม แหวนมันจะเลือกไม่ได้เห็นไหมครับ เลือกไม่ได้อุ้ยกดผิด ไอ้เหี้ยลั่นไปกด craft ดีนะไม่มีของอย่างต่างหูอย่างนี้นะครับ มันก็เลือกไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันจะเลือกได้แค่5ชิ้นนะครับ เวลา craft มันก็จะติดธาตุมา5ชิ้นทีนี้ในส่วนของ อุปกรณ์ป้องกันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์โจมตีบ้าง มัน อุปกรณ์โจมตีเนี่ย มันไม่ได้เป็นแบบ3%แบบนั้นนะครับมาดู อันนี้ คาถาผมเป็นธาตุลมนะครับ ความเสียหายธาตุ87นะครับ แล้วผมอันนี้ติด neutral มา215เนี่ย อันนี้คือ เวลา craft แล้วมันสุ่ม op เนาะแล้วผมสุ่มได้ neutral มา200 ซึ่งเอาไปทำเหี้ยอะไร นักเวทอะเอา neutral ไปทำไมนะครับยกเว้นว่าเราจะตีธรรมดา ก็มาดูที่ความเสียหายของธาตุลมนะครับ เห็นไหม มันก็เป็น178ตรงนี้นะครับ แต่เพราะว่าผมมีชิ้นอื่นด้วยที่ มันบวกนะผมเปิดให้ดูว่าชิ้นไหน อย่างนี้นะครับชิ้นนี้ผมมีปริมาณความเสียหายธาตุลม88คืออันนี้มันสุ่ม op แล้วมันลงนะ มันก็เลยแบบ ตัวละครผมก็เลยมีเยอะนะครับ แต่เวลาเราลอง test ถอดเนี่ยก็จะเห็นได้เลยนะว่ามันจะลดไปตามจำนวนนี้เลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ มันเลยเยอะแบบนี้ ผมไม่แน่ใจว่า เวลาคำนวณจะคำนวณยังไง มันอาจจะเป็น damage แบบอาจจะเป็น damage แบบเอาไปคูณกับ damage skill เราอีกที อันนี้อาจจะประมาณเป็น Magic Attack หรือเปล่านะครับ แบบ เป็น ATK รูปแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไปคูณกันเอาไปบวกแล้วไปคูณอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะมันไม่เหมือนต้านทานธาตุที่แบบว่าเป็น 3% ไปเลยนะครับ ตรงอาวุธก็จะได้เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นอ่ะเวลาเราจะ craft อาวุธนะครับ นักเวทอย่างเรานะครับ ก็เลือกอะไรดี คือจริงๆอ่ะ อันเนี้ยมันปรับใช้ได้กับ ทุกอาชีพเลยนะครับ เนี่ย นะครับ เพราะว่ามันก็มีหมดอ่ะ ก็คืออาชีพของคุณอ่ะเล่น skill ธาตุอะไรอ่ะ คุณก็ไปเลือกธาตุนั้นนะครับ อาชีพคุณตีเป็นธาตุปกติเยอะ คุณก็เลือก neutral นะครับ อย่างผม ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเราไม่ได้เลือก mage นะ เราเลือกทั้งหมดนะครับ เนี่ยมันก็จะมีความเสียหาย ธาตุอยู่นะครับ เห็นไหมอาชีพอื่นมันก็มีนะ อันเนี้ยกาต้าก็ความเสียหายธาตุนะครับ ก็คือเราเล่นธาตุอะไรเราก็ไปเน้นอันนั้นนะ แต่มันไม่มีธาตุพิษให้เลือกนะ ผมไม่รู้ว่าแอดปกติเขาเล่นธาตุอะไรกันนะครับ อย่างส่วนวิของเราเนี่ยเรามาวิของเราดีกว่า วิเนี่ยนะครับ เลือกได้หมดเลยนะครับ น้ำไฟลมนะครับ แล้ว60เนี่ย ตอนเราไว้60เนี่ย เดี๋ยวมันจะมีธาตุดินมานะครับ ตอนเป็นไฮวิสาดอ่ะ ก็จะมีธาตุดินมา ซึ่งถ้าให้ผมแนะนำเนี่ย ผมคิดว่าธาตุที่เราควรเลือกเนี่ย ควรจะเป็นธาตุไฟ นะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราเปลี่ยนเป็น High Wizard เนี่ย ธาตุที่มี skill เยอะที่สุดอะคือธาตุไฟนะครับ แล้วเราจะมีเวทใหม่อย่าง Meteor ซึ่ง ผมคาดเดาว่า Meteor เนี่ยน่าจะเป็น skill ที่แรงที่สุดของ High Wizard เนาะ เพราะว่า High Wizard เนี่ย มันมา2 skill นะครับ ก็คือเป็น skill ของเปิดไป High Wizard มันก็คืออันนี้ Meteor Storm นะครับ ความเสียหาย ประมาณ 300% นะครับ แล้วก็มี burn อีก 90% นะครับ โคตรโหดนะ ก็คือความเสียหายประมาณ 400% นะครับ เป็นเวทหมู่ที่ความเสียหาย 400% เนาะ แล้วก็ มันก็จะมีทำให้หลอดแรงใช่ไหม แล้วก็มี teleport แล้วทีนี้มี Heaven Drive นะครับ ความเสียหาย ประมาณ 200% เนาะ ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เนาะ 3 เมตรนะ Meteor นี่ 4 เมตรนะครับ กว้างๆไปเลย 4 เมตรก็จะเป็น ขนาดเหมือนพวก ซอมกัสนะครับ หลอดอย่างเงี้ยนะครับ 4 เมตรเนาะ 3 เมตรมันก็อย่างไฟบิล่าเนี่ยมันแค่เมตรครึ่งเองครับ น้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะได้เวทไฟมาเพิ่มอีก1 skill นะครับ เป็นเวทใหญ่ ก็เลยผมคิดว่าน่าจะอัพ Meteor นะ น่าจะเลือกเป็น Meteor นะ หรือว่าเพื่อนๆจะเลือกธาตุอื่นก็ได้ อาจจะเป็น ในส่วนของธาตุ ลมก็ได้นะครับ ลมเนี่ยผมว่าก็แรงอยู่นะ มีหลอดอะ แต่ว่าธาตุน้ำนี่ผมว่าน่าจะแนะนำสุดนะ ดินอย่างเงี้ยนะครับ ดินมีแค่ skill เดียวเลยนะครับ ไม่ได้มีหลาย skill เพราะฉะนั้นเนี่ยวิก็ควรจะเลือกเป็นสักไฟหรือลมนะครับ หรืออยากเล่นน้ำก็เล่นได้นะ ก็มีแค่3ธาตุแหละนะ แต่ผมแนะนำสุดเป็นไฟนะ ผมว่าไฟเนี่ยของจริงของแท้เนาะ เพราะมีทั้งไฟวิล่าแล้วก็ตัว Meteor นะครับ เป็น2เวทใหญ่ที่แบบ damage รุนแรงเนาะ ไฟโบอะไรพวกนี้มันก็แรงอยู่แล้ว ไฟบอลนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะผมเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม Ragnarok V Return นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เพื่อนๆนะครับ ในการ craft ของ craft อาวุธธาตุนะผมว่าเฮ้ยมันสรุปมัน ต้อง craft อะไรกันแน่นะครับวันนี้ก็ไขข้อข้องใจให้ ไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ ไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมกับเกม ROV Return นะผมวันนี้สวัสดีครับ ใครที่จะเติมเงินก็อย่าลืม Pay to Win TOPUP นะผมใส่โค้ด GAND นะครับผม